ฟาบริซิโอ โรมาโน่ กูรูข่าวคนดังยืนยันว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจและติดตามฟอร์มของมาร์ค เกฮีแนวรับคริสตัลพาเลซไปร่วมทีม นอกเหนือจากแอนโทนี กอร์ดอนแล้ว เกฮีคืออีกหนึ่งแข้งทัพสิงโตคำรามที่ทางลิเวอร์พูลให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับทาง TBR ในการยืนยันเรื่องนี้ มาร์ค เกฮีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลผมบอกพวกคุณได้ว่าลิเวอร์พูลติดตามฟอร์มของเขามาอย่างยาวนาน เขาคือนักเตะในแบบที่พวกเขาชอบ แต่ในตอนนี้ผมบอกคุณได้เลยว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้เริ่มต้นเจรจาเพื่อคว้าตัวมาร์ค เกฮี เพราะตอนนี้สถานการณ์รอบๆตัวเขานั้นเงียบสงบ แน่นอนว่าด้วยโปรแกรมยูโรดังนั้นหลังจากยูโรแล้ว เราจะเห็นความชื่นชอบของลิเวอร์พูลต่อนักเตะรายนี้ ผมยืนยันกับคุณได้แต่ไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลเท่านั้นยังมีสโมสรอื่นๆ อีกเช่นอาร์เซนอลและอีกหลายๆทีมที่ชื่นชมนักเตะรายนี้ แต่ในแง่ของการเสนอราคา ในแง่ของการเจรจา มันเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไป แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ